เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้คุมวิญญาณว้ายอย่านะอย่าโอ้ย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 ผู้คุมวิญญาณอย่าอย่าอย่า อย่าโอ้โหผู้คุมวิญญาณผู้คุมวิญญาณอย่านะอย่านะอย่าอย่า อย่าอย่าผู้คุมวิญญาณอย่าเลยโอ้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 ย ฮัลโหลสวัสดีครับพวกผมนะฮะเจลไทยวันนี้จะมารีวิว mod Harry Potter กับผมนะครับเจลไทยกับ sword คู่ใจของผมนะครับ Sword of Gryffindor ครับวันนี้จะมาฆ่านกกัน นี่เรียบร้อยเลย มาเข้าเรื่องกันดีกว่าเดี๋ยวโยนไม้กวาดทิ้งก่อนไป จะมารีวิว mod อันนี้นะครับเป็นการเพิ่ม เดี๋ยวเราดูว่ามี item อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเป็น นี่นะครับไม้คทา <laughs> เรียกอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วก็ magic food นะครับแล้วก็ item ต่างๆ พวกนี้นะครับเดี๋ยวอันแรกผมจะมาดูส่วนที่น่าสนใจดีกว่าฮะ เป็น mob spawn อุ้ยดาบอย่า mob spawn ที่น่าสนใจมากครับวันนี้นะฮะ ตัวแรกมันคืออะไรไปดูกันโอ้โหงู นี่เลยนี่ เฮ้ย มันไม่รับ damage หรือไงเนี่ย ไม่ <laughs> รับ damage ไว้โยนทิ้ง ต่อไปครับตัวนี้โอ้โห หัวโดนซะตายเรียบร้อย นะครับโอ้โห ช็อตไปครับเรียบร้อยสามหัว นี่เลยเอลเจอเอลเราแน่ไง หลายๆตัวหน่อยได้ช่วยกันครับ ต่อไปครับอะไรเนี่ย เคมเบิร์ดคืออะไร ฮะลองสักทีโอ้โห ตายเลย ต่อไปครับ น้องเทล ฮะ หมูป่าแล้วไง มาไปย่างหมูโชว์ครับ นี่เลยเล่นอ้าวเนื้อย่างหมดกัน ต่อไปครับอันนี้ นี่เลยครับของเด็ด บินได้ด้วยโอ้ไม่บินเหรอโอ้โหนี่ไม่ให้เราบินไม่ให้เราบิน ไม่ให้เราขี่เหรอเฮ้ย เฮ้ย เหมือนเจอคู่อริ นี่นู่นนู่นตายซะ ต่อไปครับนี่เลย <laughs> คู่อริเรา ไปตายซะครับใครอยากดู <laughs> ดูชัดๆมาเดี๋ยวจะบินตามติดตามชีวิตนก บิน <laughs> ร้องอยู่ได้โดน นี่ครับมันคืออะไร เดี๋ยวขอดูหน้าก่อนครับ อุ้ยหมูน้อย บ๊ายบายเราเพิ่งเจอกันแต่ <laughs> บ๊ายบายกันดีกว่า ต่อไปครับเอลอุ้ยเอลหายเลยเฮ้ย เอลนี่ warp ได้ด้วยนี่หว่าลืมไป ต่อไปครับเราไปดู ฮะมันคืออะไรเนี่ยเหลืออีกอันนึงนี่หว่า ไอ้นี่เลยหนังสือปี มันคืออะไรอ่ะอยากรู้เหมือนกันเนี่ย ก็ตาย <laughs> ตายไปซะ ต่อไปครับ คลิกรัวๆเลยตอนเนี้ย นี่ไงเจอแล้วหมาป่ามันจะฟังเสียงกันก่อน หอนหอนดีนักไปซะไปหวันไปหวัน ไปหวันอุ้ยโอ้โหเสียงมัน <laughs> ยังตามมาหลอกหลอน ต่อไปครับมือ ฮะ ว่าไงเพื่อน อุ้ย ดูหน้ามันก่อนครับ ถือ นางเงือกว่าไง ว่าไงบ๊ายบาย บ๊ายบายเลย เรดแคปหนูม้อยหมวกแดงเหรอหนูม้อย <laughs> หนูน้อยหมวกแดงไปซะ เราวันนี้มาเพื่อจัดการพวกนี้โดยเฉพาะครับนี่ครับไม่อันนี้ไม่ฆ่า พวกพ้องของเราเอง อ้าวทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ เฮ้ยเป็นต้องยูนิคอร์นขอขึ้นหน่อยไม่ได้เหรอ ยูนิคอร์นนะขึ้นหน่อยขึ้นไม่ได้ฮะขึ้นไม่ได้ นี่เลยเจอนี่ครับยักษ์ เฮ้ย เดี๋ยว เพื่อนเราหายไปไหนหมด ยักษ์มันไม่ทำร้ายเราเลยเหรอเดี๋ยวเราลองมาปรับเป็นสวยวอลเลย ฮะ <laughs> ใครบอกไม่ทำร้ายไม่ตีเลย ถึงว่าสิทำไมมันไม่ตี นี่คืออะไรครับ เหมือนมด ไปซะไปหวัน มาสามตัวมาสามหัวนั่นเอง นี่เลยเดี๋ยวจะมันโชว์ของเด็ดนะครับอันนี้ มังกร มากับผมเจอว่าทอยผู้ขี่มังกรพร้อมกับดาบ แข่งกริฟฟินดอร์เราจะมาฆ่าสุนัขโชว์ เป็นไงครับพลังแห่งมังกร พอแล้วดีกว่า นี่เลยครับต่อไป สิ่งเด็ดตัวนี้ นี่เลยไอ้งูยักษ์มา เดี๋ยวไปขี่มังกรปราบงูยักษ์กัน ไหนเจ้างูยักษ์อุ้ยเดี๋ยวครับเราต้องปรับเป็นซูยวอลก่อน เฮ้ยมังกรขอขี่หน่อยมังกร มังกรขอขี่หน่อย อุ้ย อุ้ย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  นี่เลยโอ้โห งูย่างครับอร่อยมาก งูย่างอ่ะ เดี๋ยว ต่อเลยเดี๋ยวครับเดี๋ยว ไม่จบครับคลิปนี้ มาครับต่อกันเลย โกโนมิคืออะไรอ่ะ ฮะเหมือนเอลเลย ฮะ เหมือนหมูเลยครับ เหมือนคนผสมพันธุ์กับหมูอ่ะแต่ก็บ๊ายบาย ต่อไปครับ เซนทอร์ เพื่อนเราเพื่อนเรา แน่เป็นไงล่ะเพื่อนเราครับเซนทอร์นี่เพื่อนกันเพื่อนกันไม่ทำร้ายกัน เฮ้ยเซนทอร์มากอบบิน กอบบินมันทำอะไรเราปะเนี่ย กอบบินกอบบินบ๊ายบาย นี่ครับต่อไป ปลาเดี๋ยวไปปล่อยในน้ำดีกว่าแล้ววันนี้เราจะทำบุญปล่อยปลานะครับ ต่อไปเลยนี่ เฮ้ย เฮ้ยบินอยู่ได้อุ้ยอุ้ยเซนทอร์อุ้ยเฮ้ยเซนทอร์อุ้ยจะตายอ่ะเนี่ยเฮ้ยตายไหมเนี่ย เฮ้ยหมูเอลหมูผสมพันธุ์กับกระทิง เป็นกระหมูครับ เฮ้ยเฮ้ยพอช็อตแล้วเป็นซอมบี้พิกแมน เฮ้ยใครยิงนี่ไงเจอเซนทอร์เรามาครับเราจะมาดู หมูซอมบี้นะครับก็เซนทอร์ครับเซนทอร์ที่เลือดเหลือ3ครับเจอกับหมูซอมบี้โอ้โหเป็นไงล่ะ แล้วเซนทอร์ครับโอ้โหขนาดเซนทอร์ต่อให้นะครับอุ้ย มันฆ่าเซนทอร์ ฆ่ามันไม่ได้ด้วยเดี๋ยว เราหาพวกก่อน เฮ้ยนี่คือตัวอะไรเนี่ยม้าเหรอขี่ได้ไหมอุ้ยขี่ได้ ได้แป๊บเดียวอุ้ยขี่ได้นี่หว่า มา อุ้ย มาครับต่อไปเลยดีกว่าโมก ยิงก่า นี่ครับไอ้ นี่ เกลียด ไอ้พิกแมนตัวนี้มากเลยครับเดี๋ยวเรามาจัดการมันดีกว่า มาเราใช้เอลเดอร์ไม่กดเอลเดอร์ตี ไม่กดเอลเดอร์แต่มันเสงไม่ได้เนี่ย ต่อไปครับเราไปดูต่อเลยดีกว่า ดูกันต่อดิ นี่ มาครับเอารวดเดียวจบเลย ดักบ็อกคือไอไม้อ๋อไอไม้นั่นต่อจากเทเบิล เหมือนจะซ้ำหรือเปล่าตัวนี้ ไอหมู <laughs> นี่เลย ของอะไรวะ ของครูใหญ่อะ ฟีนิกซ์ครับ ไงฟีนิกซ์เพื่อน เพื่อนเรารู้นายชอบสายฟ้าเราแจกให้ฟรีเลย เราแจกสายฟ้าโอ้ ต่อไปครับ นี่ครับขี่ได้แต่มันขี่ได้แป๊บเดียว ไงขี่ได้เป็นไงครับขี่ได้ด้วย มันขี่ม้าไม่ขี่ได้ แหมนะแฟรี่ครับต่อไปครับชุกุนูเฮ้ยคืออะไร ทำไมตัวนี้มัน ขี่ไม่ได้อะเนี่ย ตัวนี้เหมือนต้องอยู่ในน้ำนะครับถึงจะ นี่ฮะต้องไปอยู่ในน้ำนะฮะ อุ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอามีเยอะแล้ว ต่อไปครับ นี่เลยมังกรอีกตัวที่นำเสนอ ไงครับเรามีมังกรใหม่แล้วตัวเก่านี่ก็ บ๊ายบายตัวเก่า เราเลิกกันละ กิฟฟินนะมาต่อเลยว่ะอุ้ย ขี่ได้ไหมได้ด้วยพอ นี่มันอุ้ยนี่ไงเจอแล้ว อุ้ย ลูกมันกด ไม่รับใช่ไหมไม่รับใช่ไหมเฮ้ย ไม่รับไม่รับเหรอ ไม่รับ ไปตายซะกด ต่อไปครับ ดูนี่กันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ตัวที่ดึง ดูอุ้ยแมงมุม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  แมงมุมมันอุ้ยเสียงอะไร อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรรู้สึกร้อนอุ้ยอุ้ยใครตี ตีเหรอฮะ แมงมุมด้วยแมงมุมอยากกินแมงมุมย่าง หาย หมดแล้วนะครับต่อไปครับไปดูไอ้พวกอันนี้ครับเป็นไม้กวาดเอ้ยไม่ใช่ไม้กวาดดิ หวานนะครับไม้คทา คือมันยังใช้อะไรไม่ได้ครับตอนเนี้ย หรือว่าใช้ได้วะ ใช้อะไรไม่ได้นะครับตอนเนี้ย ต่อไปครับไปดู Magic Food กินแล้วเป็นไงครับเราไปดูดีกว่าอันแรก เดี๋ยวมันต้องทุบมาอุ้ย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  เดี๋ยวเอาใหม่วางใหม่ อ๋อครับเวลามันตีมันจะได้พวกเนี้ย แต่พวกนี้ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับทำอะไรไม่ได้เลยดีกว่าไม่เคยใช้นะ ต่อไปครับ ผมเรียกว่า ยาดำน้ำแล้วกัน พอกินแล้วนะครับจะเป็นเอฟเฟกต์หายใจในน้ำได้มาลองดำน้ำแต่มันลึก มาฮะ แน่เป็นไงล่ะหายใจในน้ำได้เดี๋ยว หายใจในน้ำได้ พอแล้วดีกว่า ต่อไปครับช็อกโกแลต frog ช็อกโกแลตกบ โอ้ยกินไอ้นี่แล้วคือแบบอยู่ได้ตลอดเลยนะฮะต่อไปช็อกโกแลตกบครับ <laughs> มันก็ทำ เป็นเงี้ย โอ้ไม่แล้วโอ้ยมังกรโอ้เมาไม่ไหวไม่ไหวเอา ต่อไปเราไปดูไอ้นี่ดีกว่า มา Magic Item อันนี้ครับ <laughs> ใครๆก็รู้จัก ประกาศ เวลาเปิดครับ <laughs> เวลาเปิดมาเดี๋ยวจะมา ไปกับเปิดฆ่าทิ้งเลยซะ ประกาศนะต่อไป หมวกคัดสรรป่ะ น่าจะใช่ อ้าวเฮ้ย หายเบย หมวกคัดสรรน่าจะวางได้นะ ใช่ครับกริฟฟินดอร์เลเวนครับ นี่ครับหมวกคัดสรรหมวกคัดสรร แน่เป็นไงเป็นไงหมวกคัดสรรต่อไปครับ อุ้ย โอ้พออันนี้ไม่ยุ่งครับ ใช้แล้วหลุดนะ ต่อไปครับสิ่งที่ใครก็รู้จักถ้วยอัคนี ไอที่เขาหยอดใบนะครับต่อไป The Mirror of นี่กระจก ไม่ใช่เป็นทางผ่าน ต่อไปคือ Hand of Glory นี่คืออะไรไม่รู้จักเหมือนกันไปดีกว่า ต่อครับนี่ครับแหวน นี่ฮะ ต่อไปนะครับ นี่เลยถ้วย สเกอร์นี่ครับ Golden Egg ใครๆก็รู้จักครับอันนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดีกว่าพร้อมนะพร้อมเฮ้ยมันต้องเปิดในน้ำดีกว่าถึงจะได้ยินเสียง มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งอยู่นี่อยู่นี่ได้ไงเนี่ย ครับมันต้องเปิดในน้ำ มา ไงโอ้โห เวลาเปิดในน้ำนะครับจะได้ยินเสียงนี้เดี๋ยว เราลองไปเปิดข้างบนเป็นไงครับ เนี่ยเวลาเปิดในน้ำเป็นไง ไปดู โอ้โห เสียงนี่ ได้ยินหมดแล้วครับ ต่อไปครับ ทอมลีดเดอร์ เสียงแม่งหลอนตามหลังมา ต่อไปครับ ถ้วยอัคนีอ่ะ ถ้วยที่ นี่ครับ ไอบอล บอล บอล ต่อไปนะครับ คืออะไรวะ เป็นติงบ็อก นี่ครับ คือ The Sword of Gryffindor นะฮะ คลิกขวาสามารถจะปล่อยสายฟ้าได้ โอ้โห นี่เลยครับ ของแฮร์รี่ เวลาใช้ คลิกขวา เวลาใช้อะ คลิกขวา อ่ะ ไปดูเอฟเฟกต์กัน นี่ผ้าคลุมล่องหน นี่ครับ ผ้าคลุมล่องหน เดี๋ยวถอดออกก่อน ต่อไป ไปดูไอ้นี่กันดีกว่า ไทม์ อ๋อ เครื่องย้อนเวลา เนี่ย มา ย้อนรัวๆ อ้าว โห เครื่องย้อนเวลานะครับ ต่อไปครับ ไอ้ที่ตีนั่นนะ Magic Book เย่ ต่อไปนะครับ ดู โอ้โห Monster Book ไปเลย <laughs> ไม่ยุ่งครับ ไอ้นี่แรง Golden Snitch อุ้ย ดู Golden Snitch นะครับ แล้วก็ต่อไป ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะ น่าจะเป็นพวกลูก ต่อไปครับ ไปดู มาครับ เราจะมาแว้นกันในโลกของเวทมนต์ มา แว้น พอแล้ว มันก็เหมือนรถทั่วไป มันบินไม่ได้อะ หรือมันบินได้อะ เราลองไปปล่อยที่สูงนะครับ ดูที่มันจะบินได้ไหม เอาคันนี้ปล่อยว่ะ มา <laughs> บินได้นี่หว่า รถของแฮกริด เย่ ต่อไปครับ บรูม ไม่กวาด เราใช้นะฮะ ขวาวางนะ มันบินไม่ได้ ไม่รู้จะบินไง กด S ไม่รู้มันคือมันบินยังไงอะ ต่อไปนะครับ เราไปดูกันดีกว่า นี่เลย ไอ้หนังสือที่บอกว่าคนอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยว รอมันชาร์จก่อน ต่อไปนะครับ เราไปดู ไม่มีอะไรน่าสนใจแล้ว นี่แล้วกัน นี่เลย โอ้โห มีแจกของด้วย ต่อไปนะครับ Flying Key คงรู้จักกันดี นี่ครับ มี2แบบนะ ต่อไปนะครับ ไอ้หนังสือผีสิงเนี่ย อุ้ย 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 เอิ่ม ด็อบบี้ ค่าท่ารับใช้เหรอ มาครับ เราจะเสกล็อบบี้มันรัวเลยนะฮะ ต่อไปไอ้นี่ครับ เป็นพวกแร่ ต่างๆนะครับ Power Wonder Ruby Ore แล้วก็ Silver นะครับ ไอ้นี่ครับ เป็นเครื่องมือใช้ในการปรุงยานะครับ มี ไอ้ใยแมงมุม One Cup Table อ๋อ โต๊ะปรุงยานะครับ ขนนกฟีนิกซ์ ฮิปโปกิฟขน แล้วก็ไอ้พวกโอ๊ก ไม้โอ๊ก ไม้บิสนะครับ แล้วก็ magic powder wonder แล้วก็ น้ำตามังกรใช่ไหม ก็พวกนี้นะครับ เฮ้ย มี unicorn hair ด้วย เดี๋ยวก่อนไป มาจากลาด้วยกัน นี่นะครับ เผามังกรสดๆ ไปมังกรย่าง สำหรับวันนี้ครับ ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ พบกันใหม่นะครับ ผมจะมารีวิว mod อะไรหรือว่าอะไรครับ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ